เติมเต็มกันต่อเรื่องนี้เนาะอืม
เอาให้มันครบก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ
เราจะไปกันที่สสในพื้นที่
ค่ะ
เขตเดียวกันกับที่คุณศิริโชคโสภาจะลงสมัครสสครั้งหน้านี่แหละ
เขาเป็นเจ้าของพื้นที่ค่ะ
เราจะไปกันที่คุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาพรรค
สีก่อเกื้อ ภูมิใจไทยอืม
ภูมิใจธรรม
ไปกันที่คุณณัชนนท์เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณณัชนนท์คะ
สวัสดีครับคุณณัชนนท์
อืม
สวัสดีครับพี่ดนัยนะครับคุณอมรรัตน์ครับ
ครับคุณณัชนนท์
ค่ะ
ครับผม
ศิริโชคโสภา แกย้ำอยู่สองคำ
เออ
นักการเมืองพุงหมาอีกคำหนึ่งก็คือนักการเมืองประเภทพูดแล้วช่อแกก็ย้ำพูดแล้วช่อพูดแล้วช่อแกก็ย้ำอยู่อย่างนั้นสังคมมันก็ฟุ้งซ่านเลยสิ
ค่ะ อืม เออ อืม
ครับ
สายตาของสังคมทุกคู่ก็โฟกัสไปที่ภูมิใจไทยสิ
เออพูดแล้วทำพูดแล้วช่อหรือเปล่าอืม
คุณคุณคุณณัชนนท์ คุณณัชนนท์ ต้อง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 พูดบ้างแล้วล่ะเชิญ
อ่ะในฐานะอยู่ในพื้นที่ด้วย
เรื่องที่ศิริโชคเขามาเปิดข้อมูลทั้งหมดเนี้ย
ในฐานะอยู่ในพื้นที่ด้วยยังไงเนี่ย
เอ่อเรื่องแรกนะครับถามว่า ในจังหวัดสงขลาเนี่ยในอดีตก่อนผมเป็นสสมา ยี่สิบ ปีใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เราขาดโอกาสในเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
มาก เพราะฉะนั้นผมมาเป็นสสเนี่ยก่อนที่จะเป็นได้ประกาศบนเวทีว่าวันหนึ่งผมจะมาเป็นเนี่ยเราจะมาปรับ ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดหายไปไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางสนามกีฬาสวนสาธารณะสำนักงานที่ดินปัญหาที่ดินนี่คือสิ่งที่ผมประกาศไว้
ครับ
เพราะฉะนั้น วันนี้สิ่งที่ผมได้ทำก็คือโครงสร้างพื้นฐานเกือบทั้งหมดที่ผมได้ประกาศไว้โดยกระบวนการทางรัฐสภาหรือว่าสภาผู้แทน
ครับ ครับ
ในการศึกษาหารือนะครับไม่ว่าจะเป็นถนนสี่เลนจากคลองแงะนาทวีและวันนี้เราก็จะได้งบงบประมาณเพิ่มจากนาทวีจนถึงโคกโพ ถนนสายสี่สองนี่เกือบห้าสิบกิโลเมตรนะครับ
ครับ ครับ
ก็เป็นของย้ำนะครับว่าของกรมทางหลวงสังกัดกระทรวงคมนาคม
ครับ
ไม่ใช่ทางหลวงชนบท
ไม่ใช่ทางหลวงชนบท
อ่าเป็นของกรมทางหลวง
และถนนสี่เลนนะครับที่สะบ้าย้อยจากบ้านปลักบ่อท่าท้อนเพ็งยาจนถึงเมาะลาแต่ก็เป็นของ ทางหลวงชนทางหลวงนะครับของกรมทางหลวง
ไม่ใช่ทางหลวงชนบท
ไม่ใช่ทางหลวงชนบทและโครงการเหล่านี้เป็นโครงการขนาดใหญ่ที่ไม่ได้เปิดประมูลในพื้นที่
ครับ
อืม
อ้าวแล้วเปิดประมูลที่ไหนแล้วฮะ
เปิดจากไหนคะส่วนกลางเหรอคะ
ที่ส่วนกลางครับเป็นโครงการขนาดใหญ่เป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่ที่ ไม่ใช่อำนาจของแขวงหรือ ทางหลวงของสงขลาเป็นอำนาจของกรมที่เปิดประมูลที่กรุงเทพครับ
อ๋อ เปิดประมูลที่กรุงเทพโครงการที่สงขลาแต่เปิดประมูลที่ที่ที่กรุงเทพแบบ
ส่วนกลาง
e-auction อย่างเงี้ยนะฮะ
ใช่ครับเพราะว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ครับเป็นโครงการงบประมาณเป็นพันล้านบาทเนี่ย
โอเค
ก็จะเป็นหน้าที่ของกรมที่จะ
โอเค
หาผู้รับเหมาที่กรุงเทพครับ
โอเค โอเคอัพเดี๋ยวผมพยายามจะคลี่ทีละประเด็นนะผมจะคลี่ทีละประเด็นคุณศิริโชคบอกว่า
ครับผม
งานของกรมทางหลวงชนบทแกก็ย้ำนะกรมทางหลวงชนบทผมก็ถามย้ำแกแกก็บอกว่ากรมทางหลวงชนบท มีการฮั้วมีการล็อก มีการแจกโควต้าส่วนกลางแจกโควต้าให้สสในพื้นที่สสในพื้นที่ก็เอาโควต้ามาขายต่อ จัดให้มีการฮั้วล็อกให้ คนที่ซื้อโควต้าต่อได้งานอะไรประมาณนั้น
อืม
ข้อเท็จจริงตรงนี้ได้ยินมาบ้างไหมมีอย่างนั้นไหม
ในฐานะอยู่ในพื้นที่อะค่ะ
มีอย่างนั้นมาบ้างไหม
ถ้าอย่างนี้ครับพี่ดนัยครับตอนผมเป็นสสผมประกาศว่าจะสร้างถนนสี่เลนอภิปรายครั้งแรกเลยคลองแงะจนถึงบ้านนาจวก หกสิบสอง
ห้า
กิโล
ห้า
นะครับและก็จากปากน้ำพระพุทธจนถึง กาบัง ห้าสิบสอง กิโลเป็นถนนไขว้ ไม่เป็นการก่อสร้างถนนสี่เลนปรากฏว่าพี่น้องประชาชนดีใจมากและถ้าเป็นไปได้ถือว่าเป็นเรื่องจริงแต่มันมีนักการเมืองบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้โครงการเหล่านี้
อืม
แต่วันหนึ่งที่ผมอภิปรายปรากฏว่า ทางหลวงนะครับได้บรรจุเข้าไปในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผมเพิ่งเข้าไปเป็นใหม่ๆ
ค่ะ
หลังจากที่บรรจุเสร็จ มันก็มีนักการเมืองคนนี้แหละครับ
เออ ทำไมคะ
ที่คนไปร้องปปชว่าผมไปแทรกแซง ในมาตรา หนึ่งสี่สี่ ของรัฐธรรมนูญไปแทรกแซงงบประมาณ
ค่ะ อืม
มีการเรียกไปสอบมากมายแต่ไม่ได้มาเรียกสอบที่ผมว่าสสเข้าไปเกี่ยวข้องเรื่องงบประมาณหรือเปล่า
อืม
นี่ก็คือจุดเริ่มต้นนะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนั้นมันก็เงียบหายไปเพราะว่าทางปปชไปดูแล้วว่าผมไม่ได้เข้าไปแทรกแซงในกระบวนการที่มาของงบประมาณไม่ได้เข้าไปเป็นกรรมาธิการงบประมาณ
ค่ะค่ะ
ไม่ได้เข้าไปแทรกแซง ก็เลยเงียบหายไปแต่พอใกล้จะเลือกตั้ง
โอเค โอเค
นะครับ ก็มีนักการเมืองผู้หญิงคนนี้ขอโทษครับนักการเมืองคนนี้ ไป สร้างเรื่องก่อนหน้านี้มาหนึ่งอาทิตย์นะครับว่าผม ไม่ได้ลงเพราะปปชและก็มาเป็นซีรีส์ซีรีส์เพราะฉะนั้นผมบอกพี่ดนัยนะครับผมเองในฐานะที่เป็นสสเนี่ย ไม่มีส่วนในการประมูลและผมก็ไม่รู้ว่าใครชนะการประมูล
ค่ะ
นะครับและที่ไปกล่าวหาว่ามีผู้ช่วยผมก็สอบถามว่ามีปปชทำหนังสือเขาบอกไม่มี
อืม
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 เขาบอกว่าไม่มีไม่ได้มีหนังสือไปแจ้งข้อกล่าวหาและผมเองปปชก็ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหา
โอเค
อืมอ่ะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวแยกก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณณชนนท์ผมจะตาม ผมจะตามไม่ทันทั้งตามคุณสิริโชคไม่ทันทั้งตามคุณณชนนท์ไม่ทันเอากันอย่างนี้
เออ พูดเรื่องเดียวกันไหม
โครงการที่สิริโชคระบุว่ามีทุจริตหรือมีแตกเลือด คุณณชนนท์ก็รู้ทางใช่ไหมว่าสิริโชคหมายถึงโครงการอะไรรู้ใช่ไหม
คืออย่างนี้ครับที่รู้เพราะว่า
ก็รู้ทางเขาใช่ไหมเขาหมายถึงโครงการอะไร
เออหมายถึงโครงการไหนเส้นทางไหน
รู้ใช่ไหมรู้ทางเขาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ที่พอรู้เพราะว่าหลังจากที่งบประมาณผ่านในข่าวคาดแดง งบประมาณผ่านเขาก็ให้คนไปร้องเรียนเลย ไปร้องเรียนเสร็จปุ๊บทีนี้ผมก็ทราบว่า มีการไปสอบถามกำนันว่า ไปสอบถามที่ผู้เกี่ยวข้องว่าสสเข้าไปเกี่ยวข้องไหมเขาก็ตอบว่าไม่ได้มีอะไรเรื่องก็เงียบหายไป
อืม
เกือบสามผมก็เพิ่งอภิปรายเมื่อวันที่ สองธันวาปีสองพันหกสิบสี่วันที่ปปชเข้าไปชี้แจงปรากฏว่าไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะครับที่บุคคลเหล่าบุคคลเนี้ยไปดำเนินการก็มีเรื่องของ iPad วันเกิดผมปรากฏว่าลูกน้องเนี่ยรวมรวมเงินแล้วก็มาซื้อ iPad ให้กับผมผมก็ลงเฟซ
ครับ ครับ
ผมลงเฟซผมบอกว่าผมไม่ขอรับขอให้ทุกคนทำงานเพื่อประเทศชาติผมก็คืนปรากฏว่าเขาก็ไปร้องปปช
อืม
โอเค
เดี๋ยว
ผมเข้าโรงพยาบาลไปรักษานะครับเขาก็ไปร้องปปชเนี่ยคือ
โอเค โอเค
ผมบอกพี่ดนัยนะครับว่าผมเป็นนักการเมืองที่โดนตรวจสอบมาตั้งแต่เริ่ม
ฮะ
ค่ะ
ฮะ
นะครับ
คุณ ค่ะคุณณัชนนท์นี้ดีกว่าที่คุณสุริโชคเขาให้หลักฐานเนี่ยนอกจากว่ามีการเรียกรับเงินจากคนใกล้ชิดของสสอะไรสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยเขามีการยื่นหลักฐานด้วยนะว่าปปชเองก็มีการเรียกบริษัทรับเหมาเนี่ยซึ่งเขาไปให้การข้อมูลในกับปปชมีการจ่ายตังอะไรต่างๆเหล่านี้มันคือเส้นเดียวกับที่คุณณัชนนท์เองพยายามผลักดันก่อสร้างในตอนแรกหรือเปล่าคะหรือมันคนละโครงการกันคะ
น่าจะคนละโครงการครับน่าจะคนละโครงการผมก็สอบตัวผมเองนะครับกับทางเอ่อ
อืม
เอ่อเขาเรียกว่าหน่วยงานของของรัฐของกระทรวงคมนาคมเนี่ยผมไม่เคยติดต่อเลยไม่เคยโทรหาเพียงแต่การทำหน้าที่ของผมในในสภาเนี่ยเราอภิปรายเสร็จเราก็ได้เห็นงบประมาณเข้าไปในงบประมาณนี่ก็คือสิ่งที่ผมดีใจแล้วก็ไปบอกพี่น้องประชาชนเพราะสิ่งเหล่านี้ผมเนี่ยระวังตัวไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าในการทำหน้าที่ของผมสี่ปีเนี่ยก็โดนจ้องจับผิดทุกเรื่องนะครับแค่
โอเคโอเค
ค่ะอ่ะ
หายใจ หายใจแรงๆผมก็โดนร้องแล้วครับ
โอเคโอเคโอเค
อืมอ่ะ
คุณสิริโชคบอกว่า หน่วยงานในสังกัดกระทรวงคมนาคมอย่างเช่นทางหลวงทางหลวงชนบท จะมีการจัดสรรปันส่วนจะมีการจัดสรรโควต้าให้กับสส ในพื้นที่ในแต่ละจังหวัด และ ของบางพรรคการเมือง
อืม
จากนั้นสส ที่ได้รับโควต้าก็จะเอาโควต้านั้นไปขาย
ขาย
ซึ่งก็นำไปสู่การล็อกสเปคเพื่อให้ใครได้คนที่ซื้อโควต้าก็ได้อะไรประมาณนั้น ได้ยินเรื่องทำนองนี้ไหมครับ
เห็นเรื่องนี้ไหมคะอืม
ไม่มีครับจริงๆแล้วใน
ยืนยันว่าไม่มีเหรอฮะ
ถามว่า ผมยืนยันอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยที่ได้รับจัดสรรงบประมาณทั้งหมดส่วนใหญ่มาจากการอภิปรายในสภา เราไปดูสสแต่ละท่านตรงอื่นนะครับไม่ใช่ภูมิใจไทยก็งบประมาณก็ลงในพื้นที่ครับ สิ่งที่สสได้อภิปรายส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของชาวบ้าน ในการปรึกษาหารือรัฐบาลก็เข้าไปจัดสรรงบประมาณตามที่สสได้ขอไว้เพราะฉะนั้นจะเป็นการกล่าวหาว่าเอาโควต้าแล้วไปเรียกรับเงินอันนี้มันเป็นเป็นเป็นการกล่าวหาโดยไม่มีข้อมูลข้อเท็จจริงอย่างสิ้นเชิงครับ
อืม
โอเค
อืม
คุณณัชนนท์บอกว่าไปอภิปรายขอกันในสภาแล้วก็ได้มาใช่ไหมครับ
ได้รับจัดสรรงบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คนที่จะดลบันดาลให้ได้ย่อมไม่ใช่หน่วยงานในระดับพื้นที่ใช่ไหมครับมันต้องมาจากส่วนกลางใช่ไหมครับ
คือผมเองเนี่ยเวลาถ้าคุณดนัยได้เห็นการทำงานผมหนึ่ง
เวลาอภิปรายขอหน่วยงานที่จะให้ได้ต้องเป็นหน่วยงานในส่วนกลางไม่ใช่หน่วยงานในพื้นที่ถูกไหมฮะ
ผมขออภิปรายในสภา ใช่ครับและท่านนายกรัฐมนตรีได้เดินทางมาหาดใหญ่ท่านนายกก็ถามว่าใครมีอะไรผมก็บอกท่านนายกครับมันมีโครงการถนนสี่เลนต่อจาก บ้านควนหมากลำไพรจนไปถึงโคกโพอีกยี่สิบห้ากิโลวันนี้ก็ กำลังจะได้รับงบประมาณอีกถามว่าวันนี้เป็นการแทรกแซงหรือการเข้าไปดำเนินการของผมส่วนตัวหรือเปล่าไม่ใช่ ทุกอย่างที่ผมทำทุกครั้งนะครับผมจะเปิดเผยว่าวันนี้ผมไปเจอใครไปยื่นหนังสือให้กับใครขั้นตอนเป็นยังไงอนุมัติหรือยัง
โอเค โอเค
ผมจะรายงานตลอดนะครับ
ค่ะ
โอเคปปชเรียกห้าผู้รับเหมาในสงขลา ไปสอบปากคำนะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมก็เชื่อว่าคุณณัชนนท์ก็พอจะรู้แล้วล่ะว่ารายไหนถูกเรียกไปสอบปากคำ ต้องไปให้ปากคำที่ปปชทราบใช่ไหมครับว่ารายไหนและทั้งห้ารายรู้จักไหมฮะ
อันนี้ ไม่ทราบจริงๆอันนี้ด้วยด้วยความสัตย์จริงครับผมเนี่ยผมไม่ได้ทราบเลยว่าเขาจะเรียกใครไปบ้างเพราะว่าเวลาปปชไปเรียกเขาไม่ได้มาบอกผมและ
ครับ
อืม
ตัวผมเองก็ เขาไม่ได้แจ้งข้อกล่าวแจ้งข้อกล่าวหาและไม่ได้เรียกและบุคคลที่ใกล้ชิดผมผมก็ถามว่ามีหนังสือปปชเรียกเขาบอกไม่มี
ครับ
ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นโครงการ
อืม
เก่าหรือว่าเป็นโครงการก่อนที่ผมจะเป็นสส
ครับ
เพราะว่าเนี่ยเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับพี่น้องก็สงสัยเอ๊ะทำไมก่อนหน้านี้งบประมาณไม่เคยลงเลยแต่เขาบอกว่ามันมีการขายงบประมาณ
ครับ ครับ
อ่า
ขายงบประมาณ
มีการขายงบประมาณกันด้วย อืม
ใช่อดีตนะครับอดีตแต่พอผมเป็นเนี่ยผมบอกว่าผมต้องการผลงานต้องการงานให้กับพี่น้องประชาชน
อืม
ผมไม่ได้มาเป็นสสเพื่อหาเงินนะครับ
อืม อืมอืม
ค่ะ
ผมมาเป็นสสเพื่อมาเปลี่ยนเมืองพลิกสะบ้าย้อยพลิกนาทวีวันนี้พี่ดนัย
อืม โอเคโอเค
ถ้ามีโอกาสมาเยี่ยมบ้านผมว่า
โอเค
มันเกิดโอกาสแต่ถ้าเกิดผมมีพฤติกรรมไปเรียกรับเงินถามว่าใครจะให้งบประมาณครับไม่มีทางหรอกครับนี่คือหลักหลักหลักสั้นๆเลย
โอเค โอเค
อ่ะ
โอเคโอเค รู้จักบริษัทก่อสร้างที่ชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือไหมครับ
คือพี่ดนัยครับผมต้องยอมรับว่าผมเนี่ยไม่เคยติดต่อและก็ไม่เคย ไป ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของบริษัทเลยผมเองผมบอกหน้าที่ของผมก็คือขอประสานเรื่องงบประมาณพอได้รับแจ้ง ในข่าวคาดแดงพอเป็นตัวออกงบประมาณมาผมผมถึงจะได้ทราบว่านี่คือโครงการที่ผมได้รับ และกระบวนการในการที่จะประมูลในการที่จะจัดสรรหาผู้รับเหมาเนี่ย
โอเค
ผมไม่เคยทราบเลยว่ากระบวนการยังไง
โอเค
ค่ะ
มารู้ตอนที่เครื่องจักรมาลงแต่ในกรณีที่ชาวบ้านมีปัญหาในเรื่องของทางเส้นทางหรืออื่นๆชาวบ้านก็มาบอกสส
โอเค ครับ
ผมเองไม่ได้ประสานผู้รับเหมาโดยตรงนะครับ
ครับ
ก็ประสานไปยัง ทางหลวงว่าวันนี้ชาวบ้านมาร้องเรียนเรื่องเนินนะครับมาร้องเรียนเรื่องนี้
โอเค
อ่ะ
ผมไม่เคยดีลกับผู้รับเหมาโดยตรง
อ่ะ
ครับ
แต่จะดีลไปยังเจ้าของโครงการก็คือทางหลวงนะครับ
อ่ะ
โอเค
ก็เป็นคำอธิบายของณัชนนท์นะคะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณค่ะคุณณัชนนท์ศรีก่อเกื้อค่ะ
ครับ
ค่ะสสสงขลาพรรคภูมิใจไทยค่ะก็ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วกันแล้วรอปปชตัดสินออกมาดีกว่าสุดท้ายท้ายสุด
ที่ต้องคุยกับคุณณัชนนท์ก็เพราะว่า สิริโชคใช้คำว่า นักการเมืองประเภทพูดแล้วช่อ
อืม
แน่นอนที่สุด
คนก็ต้องคิดถึง
คุณจะใช้ถ้อยคำในเชิงสัญลักษณ์เพื่อที่จะสับขาหลอกอย่างไรก็แล้วแต่กันตัวเองอย่างไรก็แล้วแต่แต่ในทางการเมืองถ้าคุณเลือกที่จะประดิษฐ์วาทกรรมอย่างนี้นะ
อืม
พูดแล้วช่อนะ
มันเหมือนนโยบายหาเสียงภูมิใจไทยป่ะพูดแล้วทำอ่ะ
ทุกคนก็นึกถึง
ภูมิใจไทย
พูดแล้วทำ
เออพูดแล้วทำไงพูดแล้วช่อไงอืม
และบังเอิญบังเอิญเนี่ยสสภูมิใจไทยในพื้นที่และในเขตเลือกตั้งเดียวกันกับสิริโชคเป็นคู่กัดอมตะนิรันดร์การ
คู่แข่งคู่ชิงทางการเมือง
โอเค
อ่ะ
สรุปนะระหว่าง
สิริโชคโสภา
สิริโชคโสภากับณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสังคม
ณัชนนท์
ฟังทั้งสองฝ่ายแล้วจับประเด็นไหนได้บ้าง
ใช่เขาบอกให้ฟังหูไว้หูค่ะยังไม่ชัดเจนทั้งคู่ค่ะแล้วก็รอปปชดีกว่าปปชฟันออกมาสุดท้ายแล้วมันโยงไปที่ใครเส้นเงินนั่นแหละเป็นตัวบอก
โอเค โอเค ด้วยความเคารพ ผมเนี่ยอยากจะให้ผลจากปปชออกมาก่อนเลือกตั้ง ชาวบ้านจะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจในการเลือกตั้ง
ไม่ทันสิ ไม่ทันสิไม่ทัน
แต่คราวนี้ถ้าจะรอปปชลากไปอีกสองปี
อืมไม่ทัน
สามปี
นี่เขามีเร่งด่วนสิบโครงการเมื่อวานด้วยนะปปชในมือเขาอะมีโครงการสำคัญสำคัญรออยู่เดี๋ยวจะไปเร่งให้แล้วกัน
เขาไม่ได้บอกว่าทั้งสิบโครงการ
<laughs> จะจบปีนี้
จะจบภายในปีหกหก
หกหกแค่สามเอง
เขาบอกเพียงแค่ว่า เขาบอกเพียงแค่ว่า
โครงการเด่นๆสำคัญสำคัญ
ปีหกหกมีคดีอะไรน่าติดตาม
ค่ะแต่จะจบอะ
ไม่ได้บอกว่าจะจบปีหกหก
จบหกหกสามโครงการ
และไอ้สามโครงการที่บอกว่าจะจบหกหกผมไม่เชื่อ
เอาเหรอ เชื่อสิปปชบอก
ผมเจอปฏิบัติการต่อเวลาขยายเวลามาเยอะแล้ว
เอาเหรอเชื่อเขาหน่อยเขาบอกว่าจะจบปีนี้ไง
เอางี้ กรรมการปปชอย่างน้อย สามคนด้วยกันอย่าให้ผมเอ่ยชื่อ
ไม่ต้องเอ่ยค่ะ
มีทั้งที่พ้นตำแหน่งไปแล้วและยังอยู่ในตำแหน่ง เคยบอกกับสังคมว่า สำนวนไม้ล้างป่าช้า
ทำไมคะ
จะจบแน่ๆเมื่อนั้นเมื่อนี้ จากวันนั้นถึงวันนี้ผ่านไปเป็นปีแล้วนะยังไม่จบ
อืมทำไมคะ
ไปถึงไหน
ทำไมคะ
ก็จะไปรู้เลย
อ่ะ